มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เส้นเล็กนะคะ ก่อนนอนนะคะ นี่นะคะ ซีอิ๊วนะคะ ธรรมดาเองนะคะ ไม่มีเยอะนะคะ กินนิดเนี่ย คลุกไปแล้วเนี่ย คนเล่นพลุนะคะ จุดพลุ ก็ตกใจนะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ มันตกใจง่าย อ่ะ ไปกินกันนะคะ วันนี้ก็ใส่ซีอิ๊วเข้มข้นนะคะเนี่ย แต่ไม่เค็มหรอกนะคะ กินกันได้เลยจ้ะ ก็ไม่ค่อยอร่อย มันเส้นเล็ก อร่อยมากไม่อร่อยมากกินไปเถอะค่ะ ดูหนังไปด้วยนะคะ จุดพลุนะได้ยินไหมคะ เสียงพลุค่ะ มากินกันกินกันค่ะ ผัดแบบนิ่มๆ ธรรมดาธรรมดา นี่นะคะ เส้นนุ่มๆ ใส่ถั่วป่นด้วยนะคะ กินแป๊บเดียวก็หมดแล้วค่ะ อืม อร่อย ซีอิ๊วนะคะ เข้มข้น จุดพลุดัง กัน ลอยกระทงกัน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อันนี้เป็นคลิปไม่ยาวนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีความสุขคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมปรารถนา บ๊ายบายนะคะ ไปแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ